วันนี้จะทำสเต็กเนื้อ วากิว A5 นะคะ
จากเมืองคาโกชิมะ ประเทศญี่ปุ่น
มาจากญี่ปุ่นเลยนะคะ เดี๋ยวลองดูวิธีการทำนะคะ
ขั้นตอนแรกเราจะซับเอาน้ำ จากวัวเนื้อวัวออกก่อน ทั้งสองฝั่ง
ซับน้ำที่เนื้อออกก่อนนะคะ
เพื่อนๆดูเนื้อ ลาย
ดูนะนะคะมีลายมีมันแทรกอย่างเงี้ยค่ะ
ยังกับลายหินอ่อน
เหมือนกับลายหินอ่อนเลยนะ <laughs> ซับให้แห้งๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทอดกันนะคะ ซับแห้งๆนะคะแล้วก็โรยเกลือ
อันนี้เป็นเกลือพร้อมพริกไทย สะดวกดีครับ
พริกไทย
เกลือพร้อมพริกไทยสะดวกมาก
มีทั้งเกลือทั้งพริกไทยเลยนะคะ
โรยให้ทั่ว โรยให้ทั่วแล้วก็นวด นวดให้เกลือเข้ากับเนื้อ ทั้งสองฝั่ง
โรยทั้งสองด้านให้ เข้ากันแล้วก็นวดนวดให้เข้าซึมเข้าไปในเนื้อนะคะ หมักไว้
หมักไว้5นาที
หมักไว้สัก5นาทีนะคะ
ประมาณ5นาทีแล้วเดี๋ยวค่อยเอาไปทอด ก่อนที่จะเอาเนื้อลงเราก็จะตั้งไฟแรง รอจนกว่าควันจะขึ้น เมื่อกี้เราวอร์มเตาไปสักพักแล้วครับ อันนี้ไม่น่านานเดี๋ยวควันคงจะขึ้นแล้ว มาแล้วควันมาแล้วควันมาแล้ว ลงแล้วครับ เราจะย่างฝั่งละ1นาทีแล้วค่อยกลับ โดยใช้ไฟแรงตลอดเวลา
อันนี้ไม่ได้ใส่น้ำมันนะคะ เพราะว่าเนื้อมันมีมันอยู่แล้ว1 นาทีแล้วนะคะ กลับเลย เหลืองมาก
โอ้
เหลืองสวย กระเทียมใส่ตอนไหน
นี่เดี๋ยว สงสัยต้องฝากเอาแค่1 นาทีเอาแค่2 นาทีพอปิดฝาไว้1 นาทีก่อน
นี่เนื้อมันบาง
ใช่
อย่างเงี้ยสวยอ่ะ
เดี๋ยวโบจะขวางน้ำนิดนึง เดี๋ยวพอครบ1 นาทีเดี๋ยวเราเบาไฟนิดนึง ตอนนี้เราจะมาเอียงกระทะกัน แล้วเดี๋ยวเราจะกระเทียมลง
เอียงให้น้ำมัน ไหลมาข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็เจียวกระเทียม
เดี๋ยวพอกระเทียมเหลืองเราก็ เอาขึ้นได้เลยครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นมาพักเนื้อ ก่อนที่จะหั่นเราจะเอามาพักก่อน 5 นาที เพื่อให้ เลือดที่อยู่ในชิ้นเนื้อ ไม่ไหลออกมา เยอะเกินไป เพื่อความชุ่มฉ่ำของเนื้อด้านในด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราพักก่อนนะคะ แล้วค่อยมาหั่น หลังจากที่พัก 5 นาทีแล้วก็เอามาหั่นได้เลย อันนี้มันมาก ก็นุ่มนะ มีเดียม
เนื้อคาโกชิมะ ระดับ A5 มันแทรกทุกอนู
เต็มเต็มจาน
เรียบร้อยนะครับ เมนูเนื้อวันนี้
น่าทานไหมคะ บอกสิเพื่อนๆลองทำดู